ค่ะของคนถักก็ถักความยาวนะคะลงมา ได้ตรงระดับเอวตรงที่บอกไว้นะคะ ค่ะก็ตั้งแต่นับตั้งแต่ตรงแถวนี้แล้วกันนะคะที่เราไม่มีโซ่ขั้นนะคะ ก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบและทั้งหมดสิบแถวนะคะต่อไปเราจะทำการถักขยายออกนะคะรับตรงสะโพกของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ แล้วแต่ความยาวแต่ละคนนะคะอาจจะไม่ถัก อาจจะถักไม่ถึงสิบแถว หรืออาจจะถักยาวกว่านั้นก็แล้วแต่เอวของแต่ละคนนะคะแต่ของคนถักก็ได้ประมาณสิบแถวค่ะ ค่ะหลังจากที่เรา ถักอันนี้คือแถวที่สิบนะคะเราจะถักตรงนี้ค่ะ แถวถัดไปก็ขึ้นเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ถักมาหนึ่งลายสองลายพอถึงสองลายตรงนี้จะเป็นตรงที่เราไม่ได้ ใส่โซ่ขั้นต่อไปเราก็จะใส่เป็นโซ่ขั้นนะคะ ขั้นสองนะคะตรงนี้แล้วก็ที่เหลือก็ถักปกติเลยค่ะ แค่ใส่เป็นโซ่ขั้นเพิ่มมาทั้งสองฝั่ง ฝั่งนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะที่เราจะถักวนไป ที่เหลือก็ถักเหมือนเดิมอะค่ะ โซ่สอง ค่ะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะก็จะมีโซ่ขั้นแบบนี้ทุกลายเลยนะคะ จนไปถึงอีกฝั่งหนึ่งก็ถักเหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นลายง่ายๆสามารถถักวนไปจนจบแถวได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็สามารถถักวนไปได้เลยค่ะ ค่ะเราก็ถักแถวนี้เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ขึ้นไว้แล้วนะคะ คือแถวแถวแถวนี้ที่ถักนะคะตรงเนี้ย แต่ก่อนตรงนี้จะไม่มีโซ่จากนั้นจะมีโซ่ จะขั้นด้วยโซ่สองให้ถักแบบนี้ค่ะเพิ่มมาอีกสองแถว รวมกับแถวนี้ด้วยเป็นสามแถวนะคะจะขั้นด้วยโซ่สองทั้งหมดเลย เพิ่มอีกสองแถวนะคะ ให้ได้เป็นสามแถวรวมกับแถวนี้อันนี้ก็สามารถถักวนไปได้เลยนะคะ ก็ถักเหมือนเดิมอะค่ะ ขั้นด้วยโซ่สอง นี่ค่ะแล้วก็ขั้นด้วยโซ่สองแบบนี้ก็ถักแบบนี้วนไปได้เลยค่ะ ค่ะอันนี้ก็เราถักครบสามแถวนะคะ สามแถวตรงที่เราเริ่ม มีโซ่สองตอนแรกเราไม่มีนะคะตรงนี้ ครบสามแถวตรงนี้นะคะ จากนั้นก็ทำการเลื่อนห่วงมาถึงตรงกลางตรงนี้นะคะแล้วก็ถักเหมือนเดิม ต่อไปเราจะทำการขยายออกนะคะ ขยายออกรับกับสะโพกของเรานะคะ อันนี้ก็ถักเหมือนเดิมก่อนนะคะ โซ่สอง การขยายนะคะเราก็จะดูจากตรงที่ตรงตรงที่เป็นใต้รักแร้ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเริ่มจาก ถักอีกหนึ่งลายค่ะอีกลายหนึ่ง ก็โซ่สอง จากนั้นเราจะถักตรง ที่จริงเราจะเริ่มขยายตรงไหนก็ได้นะคะแต่ว่าคนถักอยากให้มันอยู่ตรงใต้ตรงด้านข้างก็คือตรงใต้รักแร้ตรงนี้นะคะ ก็ถักลงตรงนี้ค่ะที่เป็นโซ่สองตรงนี้ค่ะ ถัก สองละอ่าสองหลักนะคะ สองหลักแบบนี้แล้วก็โซ่สอง นี่ค่ะจะได้เป็นแบบนี้ โซ่สอง แล้วก็ที่เหลือก็สามารถถักถักเหมือนเดิมนะคะ สามหลัก ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็ตามด้วยสามหลัก แบบนี้ค่ะแล้วก็โซ่สอง ก็ถักแบบนี้ค่ะวนไป อีกด้านหนึ่งนะคะ ที่เป็นตรงฝั่งรักแร้อีกด้านหนึ่งที่จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตรงที่มันจะตรงกับตรงที่เรา ไม่ได้ถักโซ่สองที่เป็นตรงนี้นะคะ ก็ขยายแบบนี้อ่าก็ขยายแบบนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ถักวนไปได้เลยค่ะ ค่ะเราก็จบแถวนี้แล้วนะคะ พอจบแถวนี้เสร็จก็ขึ้นหลักตรงนี้เอาไว้เลยนะคะ อ่าเลื่อนห่วงมาตรงนี้ขึ้นหลักตรงนี้ไว้ปกติค่ะ แล้วเราก็ถักต่อไปนะคะ โซ่สองอันนี้ได้สองโซ่แล้วก็อันนี้ก็ขึ้นเหมือนเดิมค่ะ พอถึงตรงนี้ค่ะที่เราจะขยายนะคะก็โซ่สอง ก็ลงในช่องนี้ค่ะ อันนี้เราจะทำการขยายเลยนะคะสามหลัก ขั้นโซ่สองแล้วก็สามหลัก แล้วก็โซ่สอง จะเป็นแบบนี้ค่ะก็จะขยายออกไปเลย จากนั้นก็สามารถที่จะถัก ถักวนไปได้เลยนะคะก็จะเป็นลายปกติแล้วนะคะ นี่ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะที่เป็นตรงใต้รักแร้ฝั่งนี้นะคะหรือตรงไหนก็ได้ที่เพื่อนๆทำการขยายนะคะก็ทำเหมือนเดิมค่ะทำเหมือนกัน ถักแบบนี้วนไปได้เลยค่ะ ค่ะตรงนี้ก็ถัก มาจนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ให้ทำการเลื่อนห่วง แล้วก็ ถักเข้ามาตรงกลางแบบนี้นะคะ ก็ถักเหมือนเดิม โซ่สอง ค่ะที่เหลือก็ถักวนไปเลยนะคะ จนมาถึงตรง ตรงแยกตรงนี้ค่ะ เราก็ถักเหมือนเดิมค่ะ ถักไปแบบปกติ นะคะ ถึงตรงแยกตรงนี้ก็ถักแบบปกติก็ถักวนไป จะถัก เป็นแบบนี้ค่ะลงไปสักประมาณห้าแถวนะคะ จากนั้นเราทำการขยายอีกครั้งหนึ่ง จะนับอันนี้คือแถวที่หนึ่ง ที่กำลังถักอยู่คือแถวที่สองนะคะ ถักวนไปอีกให้ได้ทั้งหมดห้าแถวเลยค่ะ ค่ะนี่ก็ ถักครบทั้งหมดห้าแถวนะคะตรงที่เป็นตรงที่แยกตรงนี้นะคะ เริ่มจากตรงนี้ค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะต่อไปเราจะถักแถวถัดไปนะคะ ให้มันขยายออกไปอีกนะคะ อันนี้ของคนถัก ขึ้นหลักมาไว้แล้วนะคะหลังจากที่เชื่อมต่อแล้วก็เลื่อนมาตรงกลางถักลายเหมือนเดิมคนถักถักมาทั้งหมดสองลายนะคะ ก็เพื่อนๆก็ถักมาตาม ตามลายที่ของตัวเองถักมานะคะอาจจะไม่เท่าของคนถักบางทีไซส์ไม่เท่ากัน ถักแล้วก็ถักขึ้นลายให้มันมาตรงกับตรงที่เราจะแยกที่เราถักแยกไว้นะของของใครที่มีลายเยอะกว่านี้ก็ถักวนมาเลยนะคะ พอถึงตรงนี้ค่ะที่เราถักแยกมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตรงนี้นะคะ จะทำการขยายตรงแถวนี้อีกนะคะ เดี๋ยวนะคะโทษทีค่ะ ตรงนี้จะขอ สอง สองนะคะแค่สองหลักพอแล้วก็โซ่สอง แล้วก็สองหลัก แล้วก็โซ่สองแล้วก็สองหลักลงที่ช่องเดิมค่ะ แล้วก็โซ่สอง แล้วก็มาลายถัดไปนะคะลายถัดไปจะลงสามหลักเหมือนเดิมค่ะ ขั้นโซ่สองตรงนี้แล้วก็สามหลัก แบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะหลังจากที่เป็นตรงนี้ที่เรา ขึ้นลายตรงนี้มาเพิ่มแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ ถักลายมาเพิ่มอีกนะคะ ลงไป หนึ่ง สองโซ่สอง หนึ่ง สองโซ่สอง หนึ่ง สองโซ่สองแล้วก็ที่เหลือนี่ก็ถักวนไปได้เลยนะคะ อย่าลืมถักฝั่งด้านนี้ด้วยนะคะเราจะเพิ่มลายทั้งสองฝั่งเลย กับอีกฝั่งด้านหนึ่งก็คือตรงนี้ จะได้ขยายตรงสะโพกไปอีกนะคะ เนี่ยค่ะจากนั้นที่เหลือก็สามารถถักเป็นลายเดิมๆซ้ำๆไปจนจบแถวเลยนะคะ จะถักลายนี้ อ่าค่ะเดี๋ยวให้จบแถวก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูถัดไปนะคะ ถักวนไปเลยค่ะ ค่ะ เราก็จบแถวนี้กันนะคะ ตรงนี้นะคะ หลังจากที่เราจบแถวนี้ก็เชื่อมต่อมาจน ถักมาหนึ่งสองลายนะคะ ถักมาจนมาถึงตรงที่เราถัก อันนี้เดี๋ยวขอถัก อีกหนึ่งหลัก แล้วก็โซ่สอง ก็ถักมานะคะ จนที่มันเป็นที่เราถักไว้สามแยก ที่เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ลงตรงนี้ เราจะขยายออกไปอีกนะคะ ลงไปสามหลัก โซ่สอง แล้วก็สามหลักลงที่ช่องเดิม จากนั้นก็โซ่สองนะคะ แล้วก็ลงตรงนี่ค่ะ ช่องตรงนี้ถัดไป โซ่สอง แล้วก็สามหลักช่องเดิม แล้วก็โซ่สองค่ะ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นก็จะแยกออกไปอีกนะคะ เป็นแบบนี้ จากนั้นที่เหลือก็ถักวนไปได้เลยนะคะ ก็อีกฝั่งหนึ่งก็อย่าลืมถักแยกเหมือนกันนะคะ นี่ก็ถักวนไป เหมือนเดิม นี่ค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ที่เหลือก็ถักวนไปได้เลยนะคะ รวมถึงฝั่งนี้ก็อย่าลืมแยกเหมือนกันนะคะ ที่เราถัก ขึ้นแบบนี้ไว้ค่ะ ที่เหลือก็ถักวนไปได้เลยค่ะ